ทราบข้อมูลส่วนผสมบ้างแล้วได้ทราบแล้วว่ามีอะไรบ้างทีนี้เรามาถามอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นคนแรกสาวงามคนแรกของโลกเลยที่ได้สัมผัสผลิตภัณฑ์นี้นะคะน้องก็ไม่รู้ว่าเป็นคนแรกของโลกนะแต่เป็นคนแรกจริงๆนะคะ อาล่ะค่ะทีนี้น้องน้ำใสช่วยพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยค่ะว่า,เ,าเป็นคนผิวแบบไหนแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนผิวขาวอยู่แล้วแล้วก็ โดยโดยหน้าที่การงานอตอนนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องสำอางเยอะใช่ไหมคะแล้วก็บางทีถ่ายละครเนี่ยจะต้องออกแดดโดยที่เลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆคือไปต่างจังหวัดนี่จะต้องโดนทุกวันนะคะโดยที่เราเนี่ยเป็นคนผิวขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดริ้วรอยอะไรเนี่ยจะเป็นอะไรที่เห็นชัดค่ะ,คะก็ลองได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดูเนี่ยคะ่ะก็มีความรู้สึกว่าไม่แพ้ เป็นคือจริงๆเนี่ยเป็นคนหาหาเครื่องสอําอางหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวเนี่ยเป็นคนหาหายากอะค่ะ <c oughs> เพราะจะมีนคนผิวที่แพ้ง่ายมากๆแล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้แล้วมีความรู้สึกว่าผิวที่เราขาวอยู่แล้วเนี่ยค่ะกระจ่างใสยิ่งขึ้นแล้วก็รอยที่เกิดขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นจากแดดหรือว่าจากอะไรเงี้ยค่ะ จะหายไปเลยแล้วก็กระจางใสค่ะโอ้โหเป็นยังไงบ้างนะคะว่าน้องคนที่ขาวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าต้องดูแลตัวเองเนาะแล้วก็หลายๆท่านค่ะถึงแม้ว่าไม่ได้ถ่ายละครเจอแดดอย่างน้องแต่ว่าการที่เราขับรถเราใช้ชีวิตในชีวิตประจําวันเราก็เจอแ<ช>ดเดเยอะมากเหมือนกันแล้วน้องใช้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ชิ้นแรกเลยค่ะใช้โฟมล้างหน้า deep cleansing foam ใช่คือค ด้วยความที่เป็นคนต้องแต่งหน้าเยอะ,ะใช่ไหมคะก็คือจะต้องหาโฟมที่ค่อนข้างที่จะล้างได้ได้สะอาดหรือซึ้งจริงๆค,ะค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดสิวแล้วก็คือตั้งแต่ใช้โฟมตัวนี้มาเนี่ยคะ่ะปกติใช้โฟมธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะมีสิวเป็นสิวพดเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยคะ่ะตามหน้าเวลาแต่งหน้าไปเนี่ยวลาเข้ากล้องซูมาใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบ ไม,ไม่เนียนนะคะผิวจะไม่เนียนแต่พอได้มาใช้โฟมตัวนี้แล้วเนี่ยหน้าแบบล้างออกมาแล้วมันจะเกลี้ยงนุ่มสะอาดแบบเข้าใจาใช่ไหมคะเวลาเวลาเลอะล้าง <laughs> แบบว่ามีความสุขมากน้องอายตาเป็นประกายมากนะคะมีความสุขมากที่คนใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้แล้วก็ชื่นชอบนะคะ,คะมันชิ้นแรกเลยพอใช้โฟมแล้วรู้สึกเกรียงนุมเนื้อ<ช>ครีมก็จะแน่นสักนิดนึง<ช>นะคะเข<ช>้มข้นมากช่ช,ชแล้วก็จะหอมค่ะใช่กลิ่นอย่างแรกเลยนะคะที่คนสาวๆมักจะเลือกครีมก็คือความหอม ตัวนี้นี่ผ่านเลยใครดมปุ๊บจะทำเสียงแบบว้าวหอมมากะนะคะอะพอเราใช้โฟมแล้วชิ้นที่สองที่ใช้นะคะเป็น <c oughs> อ,อีมัลชันนะคะไฮดราแทนลิควิดอีมัลชันตัวนี้ใช้แล้วน้องน้ำใสใช้ยังไงแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ใช้นี่คือจริงๆเราไม่จำเป็นเราต้องใช้เหมือนเ,อเหมือนโทนเนอร์ทั่วไปใช่ไหมคะจะต้องใช้กับสำลีแต่อันนี้เราแค่หยดบนมือแล้วเราก็แตะแตะ ทั่วหน้าแล้วก็คึงคึให้มันเข้าหน้านิดนึงนะคะก <c oughs> ็จะเกิดความชุ่มชื้นเวลาหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยคะ <c oughs> ่ะก็จะทําให้รูขุมขนกระชับมากขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนะคะ <c oughs> ใช่ในขั้นนี้เลยใช่ไหมคะคุณน้องอายใส่เลือกสารที่<ห>ช่วยกระชับ <c oughs> รูขุมขนด้วยคือจริงๆเรามีทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยในเรื่องของทั้งบำรุงความขาวแล้วก็ให้ผิวดูอ่อนกวไวนะคะ,คะแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่หลักๆของเขาซึ่งเราก็จะต้องคำนึงถึงตรงนี้เป็นสำคัญด้วยค่ะค่ะซึ่งคุณทิพย์ใส่อะไรลงไปบ้างคะที่ช่วยทำให้ผิวกระชับริ้วรอยหรือว่ารูขุมขนดูเล็กลง อ,อ,อันนี้ก็ต้องยกให้วิตารเซลนะคะ,คะวิตารเซลเนี่ยจะมีหน้าที่ฝาดสมานบำรุงผิวนะคะก็จะช่วยให้รูออขุมขนเนี่ยค่ะเวลาอายุมากขึ้นรูขุมขนจะขยายตัวนะคะ,คะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องระวังนะคะก็คือการป้องกันไม่ให้รูขุมขนกว้างเนี่ยจะต้องใช้ลักษณะผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยกระชับรูขุมขนตั้งแต่อายุน้อยๆอ,อันนี้เป็นข้อแนะนำนะคะค่ะ,คะ,คะอย่างน้องนี่ก็เหมาะมาก ่ะเริ่มตั้งแต่แรกเลย<ช>อ่ะ<ช>พอนะเราใช้ตัวไฮดราชทลิควิดอีมมลชันเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เข้าสู่การบํารุงแล้วนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นที่หลายๆคนชอบมากเพราะเป็นตัวที่เข้มข้นที่สุดใช่ค่ะถูกไหมคะคะแล้วก็เป็นชิ้นที่คุณน้องอายภาคภูมิใจมากใช่ค่ะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยรู้สึกแฮปปี้กับตัวนี้มากๆเลยเพราะว่ามันรู้สึกได้ทันทีหลังการใช้ค่ะ,ะตัวอินเทนซีฟซิลกี้เซรั่มอ่ะชิ้นนี้น้องน้ำใสใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะก็คือ,อเวลาใช้แล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบเวลาเราเวลาเรา,เราจะรู้สึกได้เวลาเราจะนวดเข้าครึงครีมเข้าไปเซรั่มเข้าไปเนี่ยคะ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบผิวเราก็จะนุ่มตามไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ได้ได้ความที่กลิ่นหอมจริงๆคะ่ะชอบมากๆค่ะ,คะ คือทาปุ๊บก็สวยเลยนะคะทาไปนึกถึงน้องน้ําใสไปก็สวยไปด้วยนะคะ,คะก็จะรู้สึกว่ามันแห้งเร็วซึมง,ง่ายมากทั้งๆท,ที่มันมีส่วนผสมของน้ํามันอยู่ในนั้นนะคะ,คะแต่ว่าจะเป็นส่วนผสมน้ามันที่ค่อยๆปล่อยสารบํารุงเข้าสู่ผิวเราใช่ไหมคะ,คะ อะละค่ะตาเป็นประกายมากเลยนั่งตรงนี้น้องอายมีความสุขมากนะคะทีนี้มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ All day and night cream ในกระปุกเดียวกันเลยนะคะไม่ต้องแยก day cream night cream สามารถใช้กระปุกเดียวอยู่นะคะ,คะอ่าน้องน้ำใสใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับผู้หญิงอะคะ่ะเพราะว่า ทั้งเดทั้งไ i นใช้ได้ในขวดเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีเวลาเราล้างหน้าตอนเช้าใช่ไหมคะก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็ทาเป็น m o i s ไรเซ z e r ก่อนที่เราจะใส่เ,เป็นรองพื้น,น,นเข้าไปค่ะ,คะก็จะทำให้เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ,คะแล้วก็ก่อนนอนก็คือขวดเดียวกันเวลาไปไหนก็พกพาง่ายค่ะค่ะแล้วก็มีเม็ดบีที่บำรุงเด้วยใช่เม็ดบีทที่บำรุงค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยนะคะก็เป็นชิ้นที่ใช้ได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะเมื่อสักครู่หลายๆท่านไปทดลองที่บูธด้านหน้าก็กลัวว่าใช้ตัวครีมจะเนอะหนะนะคะแต่หนุ่มๆหลายท่านเลยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ตกใจทําหน้าเวอเลยบางเบาคะไม่เลอะหนกนะคะแล้วก็ซึมง่ายนะคะแล้วพอใช้ทั้งหมดแล้วเนี่ยน้องน้ําใสเห็นมีใครทักเรี่ยงคะว่าใช่ค่ะก็คือในในกองอะค่ะพี่ๆในกองอะไรก็จะบอกว่าคือตอนแรกๆเนี่ยเข้าไปก็ยังยังไม่ยังไม่เป็นอะไร ใช่ไหมคะแล้วพอเริ่มมีสิวพผแล้วก็ตากแดดเริ่มหน้าเริ่มคลม้ำเริ่มหมองอะไรเงรี้ยค่ะแล้วแล้วพอได้มาใช้อันนี้สักพักก็ยังไม่บอกเขาก่อนอุบเอาไว้ก่อนพอเข้าไปถึงพี่เขาก็ทักว่าเอ๊ะไปทําอะไรมาเอ๊ะแบบบอกเคล็ดลับหน่อยซิไปทําอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะ,คะ,คะก็บอกเขาว่าเนี่ยมีเครื่องสําอางเอเดนเต้ค่ะที่ใช้อยู่พี่พๆทุกคนก็แบบพวกนักแสดงนี่เขากแบบอยากอยากลองใช้บ้างอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็แบบ บอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับนิดนึ่งเอเดนเตไว้ยูนิเวิร์สเดี๋ยวเราไปบุกกองช่องเจ็ดเลยนะคะทั้งกองนางงามด้วยกองละครด้วยใช่ค่ะเพืะะ่อนเพื่อนนางงามก็สนใจกันเยอะค่ะนะคะเพราะฉะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจากคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาแล้วนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายอยู่ในวงการเครื่องสำอาง